ตัวแม่สิเป็นลักษณะจังสีได้อพี่น้อง กลนแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิจกได้บัด นี่
ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะตัวซ้ำนี่พอดีพอดีพี่น้อง ตัวที่สองเด้อ ตัวใหญ่อยู่เป็นตะมันอยู่เด้อพี่น้อง โอ้
พี่ไก่
หินดีเนาะ
ปูเล็ก
ปูเล็กๆตัวแม่
พ่อดองดีๆเพราะลูกดิน
โอ้ถึงแล้ว
อยู่ในนั่น
ก้อนหินหรือปู
คือแม่นกับ โอ้ย เดี๋ยว
จ้าลงไปให้แต่ โอ้ยกับปูแหลดปูแม่ จ้าพี่น้อง ลงทงลงหน้า หาก้นกับปูอีกแล้วหาขุดกับปูพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันเป็นจังใดมือนี่ เป็นตะหมานบ่ มือนี่ทีมงานเฮากลับมา หาคนพี่น้อง ทีมงานหาคน นี่ ยายแต๋วเพิ่งผ้ายายแต๋วละมือนี่ก็ได้เอาคือมีห้อยคนกลอยู่ ทีมงานเฮาก็เริ่มทำงานแล้วพี่น้อง ได้จักโตแล้ว เอ้าดินคุ้มแล้วเนาะ ได้ตัวหนึ่งแล้วพะนะพี่น้องใจกัน โอ้ เอาตัวใหญ่ตัวละเนาะ ตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้ตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะ ได้ตัวผู้แล้ว ตัวแรกแหกมันแล้ว
โอ้
เบิ่งยายแต๋วกันนะ
ได้ตัวเดียวมันก็ได้ตัวเดียวบ่มีหู
บ่คนบ่นั่งบ่ได้ดอก
ได้ตัวผู้มันตัวแม่
ว่าได้เบิ่งเลยจับติ่มไปเลย
ยายแต๋วตัวแรกแหกมัน ตัวผู้อะ
เอาผู้ใดมาหาคน
ปูทงนี่มีแต่ตัวผู้เนาะยายแต๋วเนาะ
ตัวแม่นี่นี่เนาะ
โตตัวเมียตัวสองตัวแล้วเลิกบ่
บ่เลิกเข้าคนอยู่ โอ้ยเมื่อหูหนูบอกบ่ยาก
บ่เลิกโอ้หูหลายอยู่พี่น้อง
เขาบ่จักหู
แถวนี้มันคุมห้อยคนกลหลายหลาย
คนแล้ว เอามาที่หลัง มาที่หลังสิดังกว่าหมู่
เอาก้นเบิ่งกันล่ะยายเฉลียว
ตัวแม่ ตัวน้อยหน่อย
ตัวเมียสิเป็นลักษณะจังสีได้อพี่น้องน่ะเอิกมันสิใหญ่ๆเนาะ เลิกบ่ใส่
เลิกเติบ
เลิกเติบไปเนาะ
มันนั่นอีแดงที่จังส่วนเฮาทุกเสีย
เอาขึ้นมีก้อนหินได้เจ้า
เอาหน้าถ้าเจ้ามีหินเด้มีหลีเจ้ามันคนใหญ่ นั่น
โอ้ยมันมีหิน
เออมีหิน นั่นเดี๋ยวก่อนหินเดี๋ยวนั่น
โอ้มันกลนยากตัวนี้เนาะ
คนยาก
ยายเสร็จแล้ว หูแรกมันบ่ยายเหลียว
แม่น ว้ายข้าหิน มึงเนี่ย
เป็นจังไดสิได้บ่เฮาบ่ จังวะ เป็นได้บ่หุ่นนี่ขี้ควายมันนั่นนี่เนาะ เวลาหาหูกับปูนี่ก็
โอ้ทีนี้ก็พันถึงคู่
โอ้ เลิกบ่
ฮะ
เลิกบ่ นั่นละหูน่ะสงสัยสิมีอัน กบเลยมีกบเลยเนาะ
กดเลย
โอ้ยมันเลิก เลิกจริง เอาบ่ได้ซ้ำบ่แค่แก้ว
มันอันได้อยู่แล้วเด้
บ่
เออ
เจ้าสิไปถามอีหยังคู่ไปสามตัวแล้วบ่
เออแม่น
ใช่
ข้างในเจ้าตูน
ป้าดเจ้าเตี๋ยวแม่คือโปวดแต่พี่น้อง
เอามาคู่หน่อยที่ได้สิเป็นตาเอา
น้อยก็เอาโลด
แต่ว่ามันตัวน้อยจะไม่ขาย
นะ มีผู้สิเอาอยู่ตัวน้อยเฮาก็ไปใส่กินกับตำบักหุ่ง ตัวน้อยมันจังหู้บ่ลึกเนาะ
พ่อมันกัน
บ่
หน้าเขาบอกอุ้ม
อุ้ยนั่น ว้ายถึงง่ายๆนี่พี่น้องตัวแม่ให้ตัวผู้
แม่น้อย
ตัวแม่แต่ว่าของตัวน้อย ป้าดยายแต่ได้สี่ตัว อย่าฝ่าไปไกลเอาอยู่อันห่มนี่ก็พอแห้งแล้วโอ้นี่เห็นแล้วหูนึงพี่น้องเดี๋ยวคนมันกัน
ไปหาใหม่เนี่ย
นี่ นี่พี่น้อง เอากระเบื้องจากขวยมัน เดี๋ยวคนมันกันเด้อพี่น้อง คนแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิจกได้บัด เดี๋ยวสิจกได้บัด จ้าถึงแล้ว อันนี้ตัวแรกแหกมันซ้ำกัน จ้าย่ายเหลียวก็ได้คือกันพี่น้อง ตัวแม่ ตัวแม่ นี่ จ้าตัวซ้ำนี่พอดีพอดีพี่น้อง อันนี้ตัวแรกแห้งหมานนี่อยู่เด้นี่หูหนึ่ง นี่หูไกลๆกันเด้พี่น้อง นี่ขวยมันคันเอาเห็นขวยจังสิแสดงว่ามีหูพี่น้อง นี่ หูนี่หูใหญ่เติบไปเด้สงสัยสิตัวใหญ่อยู่หูนี่ เดี๋ยวสิก้นต่อแล้วพี่น้อง ถึงแล้วพี่น้องก้นถึงแล้วตัวที่สอง ตัวที่สอง กระปูกัดพี่น้องเลยโอ้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้พี่น้อง ทีมงานฮะ ฮอดแต่สิมาบ่ทันพอ 5 นาทีได้ผู้ละสี่ห้าตัวแล้วพี่น้อง อันนี้ตัวที่สองเด้อ ตัวใหญ่อยู่ เป็นตะมันอยู่เด้อพี่น้อง ก็บ่เลิกปานใด ยายเสลียว
ถึงแล้วครู
นั่งคุย
โอ้ มันบ่เลิก
มันบ่เลิก แต่ว่าดินคือมีหินดีแท้เนาะ
อันนั้น
ดินไปเฮ็ด
รถแมคโครเขาจะมาจกเอาหิน ปีกาย
โอ้ หินดี
ปูเล็ก
ปูเล็กๆ ตัวแม่
พอดองดี
พอดีส่ำนี่ พอกำลังดีกินเลยพี่น้อง
ค้ำสูค้ำสู
ค้ำละตัว กินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ ไป ไปต่อ ไป ไปต่อพี่น้อง ไปเบิ่งทางใหม่กันลงจังใดล่ะบัด โอ้พี่เด้ โอ้ยเดี๋ยว สาธุ อันนี้ก็เป็นนาของคนแถวบ้านนี่แหละพี่น้อง เจ้าของนาเพิ่นก็มาคือกัน คนได้ ดินหังอยากมีหิน มีหินแห่ หินแดงไหมพี่น้อง มันอยากคนยากจักหน่อย เป็นพื้นที่จังใดจังมีหิน ได้ก้นบ่ โอ้ ตัวใหญ่บ่ บรรยากาศ มื้อนี้ก็บรรยากาศลมดีพี่น้อง ลมเย็นดี อยู่ทุ่งนาก็บ่แดดปานใด แดดบ่ฮ้อน มันลมนะ อากาศดีดีพี่น้อง ไปก้นได้เลยว่าซั่นน่ะ อาเพิ่นก็ก้นได้ว่าซั่น ไปจักโตแล้ว โหเด้ เติบมือโต โห คือเลิกแท้
เลิกมันดีเลย
โอ้ ถึงแล้ว ก้อนหินลึปู ให้นั่นไปแล้วบ่
บ่แล้ว มันก็ลงมา
มันก็ลงมาด้วย เออ ลงมาจากคุณละ พูดนี่อยู่เลิกๆ ที่ได้เอาได้
จก
โอ้ย มันถึงแล้ว เที่ยงถึงด้วย
จ้าลงไปให้แต่ โอ้ยกระปูแหลดปูแม่พี่น้อง คุ้มค่าอยู่ดอกเอาถมให้เขาเจ้าน้ำ คันแท้ เป็นระเบียบขึ้นได้บ่ขึ้นคันแท้ได้บ่คันแท้คือใหญ่แท้ ข้ามได้บ่
คันของงามเพิ่นสิได้หลายบ่นี้
นี่มันแรง
เพิ่นได้หลายบ่เขานะปีนี้
ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่สม
ป๊าดคันแท้เพิ่นใหญ่คักเบิ่งเนี่ย
ว่าบ่สมนะ
เกือบแม่นปีนขึ้นบ่ได้ อันนี้เป็น ผักกะแยงบ่เนาะ บ่แม่นเนาะ ใช่ ผักลืมผัวเฮาเอาไปออมใส่กบแซ่บๆเด้ เอาไปออม เอาไปออมใส่กบพี่น้อง แซ่บจนลืมผัว ข้างบ้านเฮาก็เลยเอิ้นผัก ออมแซ่บผักออมแซ่บบ่เฮาเอิ้นคือผักลืมผัว ผักลืมผัว เป็นหยังจังว่าลืมผัวเพราะว่า ออมแล้วกินเบิดบ่จงไว้ให้ผัว
ลืม
มันแซ่บ ลืมผัว จ้า เฮาเบิ่งน้ำก่อน ก้อนอัน เขาเอิ้นว่าก้อนอีหยังมันก็ ขี้เหี้ยขี้ อันที่มันขุดขึ้นมาไว้ไหม ขี้ขวยมันพี่น้อง เบิ่งน้ำขี้ขวย อันนี้ต้นกระเดาบ่ต้นสะเดาบ่นี่ สะเดากลางทง นี่โฮมนี่สิหลายนะนี่เอาหา โฮมสะเดาบ้านเป็นดอกอยู่ จักหน่อยนี่ ดอกสะเดาออกนี่โอ้ กินกับลาบปลาปลามัน โอ้ปูอยากอึดเนาะ คือบ่เคลียร์เบิ่งเนี่ยน้ำยานี่เป็นตะกบเขาง่ายแท้ นี่หูบ่นี่พี่น้องโอ้นี่หูเนาะ กลนเบิ่งกันนะ กลนเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยวตั้งหลักกลดีๆกันเด้อ